สวัสดีค่ะ Mon amour สบองชู morning ค่ะ
สวัสดีครับมาโล
Bonjour สวัสดีทุกทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีทุกทุกคน ครับ
ครับ
อ่าฮะ
อ่ะ
and วันนี้เรามาเอ่
ที่บ้านสวนทรงรักครับ
อ ดูแลต้นไม้ของเราแล้วก็
ที่ปราสาท
ใช่ที่บ้านสวนทรงรัก แล้วตอนนี้ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ครับดู
มีอะไรคะ พูดภาษาไทย
มีดอกไม้
no ไม่ใช่ดอก
ต้นมะม่วงครับ
อ่ะดอกมะม่วง
ดอกมะม่วงเยอะ
ใช่ ไม่ใช่ดอกไม้
ดู
เอ่อมะม่วงเราออกดอกแล้วค่ะ
ครับ
ฤดูการออกดอกค่ะดูสิคะต้นน้อยๆเนี่ยค่ะ
เราปลูกปีที่แล้ว
น่ารัก ใช่ค่ะ เราปลูกปีที่แล้วหนึ่งปี ใช่ค่ะ เราเพิ่งซื้อมาแล้วก็ปลูก
มีดอก
เราปลูกประมาณสักเดือน
มะม่วงเยอะ
เดือนเมษายนมั้งคะ ใช่เราที่นี่เราถมเดือนมีนาคม
ปีที่แล้ว
ใช่ เมษาเนี่ยปีนี้เราได้ออก เราได้ทานแล้วค่ะนี่ค่ะ โอ้โห น่ารักที่สุด โอเคค่ะ go and and show another นี่ค่ะ ดอกค่ะ น้องออกดอกน่ารักค่ะ นี่ค่ะ มีทุกต้นค่ะ เดี๋ยววันนี้พาชมดอกมะม่วงนะคะ
ที่นี่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเต็ม
เต็ม
นี่ค่ะ
ที่นี่ที่นี่
ค่ะ
มาที่นี่มานี่
ค่ะ
ดู
เยอะมาก
เยอะเยอะ
<laughs> น่ารักมากเลย
ว้าว
อันนี้เขียวเสวย เอ๊ะไม่ไม่แน่ใจ
สุดยอด
อ๋อ ไม่ใช่น้ำดอกไม้ค่ะ ถ้าไม่น้ำดอกไม้ก็เขียวเสวยนี่แหละ เราไม่ไม่จำไม่ได้ค่ะ แต่ต้นแรกเมื่อกี้อะน้ำดอกไม้สีทอง อันนี้น่าจะเขียวเสวย ใช่ใช่เขียวเสวยค่ะ ดูใบก็รู้ละ ต้นนู้นก็ยังไม่ออกนะคะ ต้นนี้กำลังจะออกมั้งคะ ดูสิคะ อันนี้ออกยางยาง
ที่นี่ยังครับ
โอเค ไปที่นู่นครับ
ยังครับ
ไปที่นู่น ตรงไป
ตรง
ออกดอกทุกต้นเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคลองเราน้ำแห้งหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ
ดู
ต้นนี้เขียวเสวยนี่ค่ะ
ดอกไม้
ออกดอกแล้วค่ะ โอ้โห
โอ้ที่นี่
ก็ขอบคุณ
ที่นี่เหมือนกัน
พี่ๆน้องๆ YouTube ได้แนะนำเราเราก็เกษตรมือใหม่ค่ะ
ที่นี่ ที่นี่ที่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกที่
บอกว่าเวลา มะม่วงกำลังออกดอก
ว้าว
อย่าเพิ่งรดน้ำต้องให้เขาออกให้สุดก่อน อันนี้ยังค่ะ อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง ที่นี่ครับคุณสามี ต้นนี้ต้นนี้ออกแล้ว go and look
โอ้ที่นี่
ที่ <laughs> อันนี้ต้องตัดไปให้แม่ค้าส้มตำนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดู ดู
ดู ด
นี่ไงนี่ค่ะ
ู
ออกดอกแล้วค่ะอันนี้เป็น
ที่นี่
เอ่อแก้วขมิ้นนะคะ มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละสุดยอดมาก นี่ค่ะแล้วก็ต้นนู้นค่ะ ไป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 ดู นู่น
นู่น
ต้นนี้ยังไม่ออกต้นนี้เราปลูก เพาะเองจากเมล็ดเลยค่ะเราชื่นใจมากเลยค่ะ ทั้งสวนมีอยู่ต้นเดียวที่เราเพาะเมล็ดเอง
โอ้มะนาว
โอ้โหดูมะนาวสิคะดกมาก
ดูมะนาว มะนาวเยอะ
โอ้ดกมากค่ะ
ว้าว
ดกมากมะนาวของเรา
เย้ โนเอล
นี่ค่ะมะนาวดกมาก ต้นนี้ค่ะเป็นต้นที่เราเพาะเองกับมือจากเมล็ดเลยค่ะ
ที่นี่
นอกนั้นเราซื้อหมดเลย น่ารักไหมคะ ออกดอกใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าโอ้โห
ค่ะ <laughs> ออกดอกเยอะมากนี่ค่ะ
เยอะ
น่ารักสุดๆต้นเล็กแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูซิว่า
ที่นี่ต้นข้าวสวย
อ่าอันนี้ข้าวของเราค่ะ ข้าวของเราก็ออกรวงแล้วสวยค่ะ เราก็พยายามจะดูแล พอดีกลับกรุงเทพเพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงบ้านสวนเมื่อวานนี่ค่ะต้นนี้ก็เยอะมาก
เยอะ
มีกี่ช่อคะนับสิ นับภาษาฝรั่งเศส please
อืม un, deux, trois, quatre, cinq, six,
อ่ะฮะ
six, หก
six อ๋อหก
สี่กรับ
มีหกช่อ หกช่อ
หกจอ
ไปดูต้นนู้นมีไหมคะ น่าจะยังมั้งคะต้นนี้ต้นนี้ก็ น้ำดอกไม้สีทองดูข้าวเขาเราสิ
ข้าว
โอ้โหสวยมากเลยค่ะข้าว
แล้วที่นี่นกตามทุกอย่าง
ใช่นกทานทุกอย่างเลย ไม่เป็นไรแบ่งกัน
ไม่เป็นไร
เราไม่อดหรอก นี่ค่ะ อ๋อต้นนี้ยังค่ะ
ตอนนี้ยัง
โอ้โหดูข้าวเรา โอ้ยดูข้าวเราสวยมากเลย
ใช่ดู
สวยมากใช่ค่ะ สวยมากๆค่ะ ตรงนี้ยังค่ะเดี๋ยวจะมาตัดก่อนตัดไอ้ที่มัน เนี่ยค่ะแบบนี้ตัดออกให้เขาอุ้ย
ตรงนี้ยัง
ยังค่ะ ยังค่ะต้นนี้ยังอันนี้เขียวเสวยอ่าต้นนี้ออกแล้วนี่น้ำดอกไม้สีทอง
อ่าดูที่นี่ว้าว
ว้าว
ว้าว
โอ้ยต้นนี้สวยค่ะเหมือนกันเลย
ใช่
นี่ค่ะน้ำดอกไม้สีทองนะคะต้นนี้
ที่นี่เหมือนกัน ที่นี่เหมือนกัน
นี่ค่ะ อ่าฮะ
ว้าว
ใช่ค่ะต้นไม้ดอกไม้สีทอง
โตโตโต
อันนู้นเขียวเสวย ต้นเขียวเสวยเห็นไหมคะเขียวเสวยบ้านสวน
ไม่มี
ได้ทานทั้งปีเห็นไหมคะพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราไม่อดจริงๆดู นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็น่าจะเริ่มออกดอกแล้วล่ะค่ะ
โอ้รวย
แล้วก็เอ่อ
ดู
อ๋อกล้วยหอมค่ะ
Way home.
ใช่ไปดูอันนู้นแล้วลิงไปที่นู่นกล้วยหอมใหญ่สวยมาก Go go and eggplant โอ้โหต้น ต้นไอ ต้นหอมแดงของเราโอ้ได้ทานค่ะ นี่ค่ะพริกก็ออกดอก นี่ค่ะอยู่ตรงนี้แหละค่ะรอบขอบบ้านเราเนี่ยค่ะ พืชผักเกษตรสวนครัว ดูนี่ค่ะนางเอก นางเอกของบ้านสวนอยู่ตรงนี้
Wow.
กำลังจะแก่ยัง กำลังจะได้ทานค่ะ สรุปใส่ กระสอบห่อให้เขาแต่กระสอบเล็กไปแล้วค่ะ กระสอบเล็กเขาใหญ่ เลยต้องดึงกระสอบออก นี่ค่ะวันน้ำมาที่ดอกแค ดอกแคเรา มาดูดอกแคแล้วโอ้ยนี่ค่ะต้น ส้มโอจ๋าออกดอกเร็วๆพี่ พี่ประพันธ์ขานี่ค่ะส้มโอสวยมาก โอ้ยชื่นชมยินดีทุกวันเห็นไหมคะ น้องส้มโอออกดอกเร็วๆลูกโอ้ยสวย ดูดอกแคมนามูเต็มต้น เต็มต้นเลย โอ้โห นี่ค่ะพริก <laughs> น่ารักจริงๆเลยสุก นี่ค่ะเราก็ได้ทานแค่นี้เราชื่นใจแล้วค่ะ ไม่ต้องมากมายแต่เราก็ ภูมิใจที่เราสามารถทำได้เห็นไหมคะ นี่ค่ะดอกแคค่ะ
โอ้เต็ม
เต็มต้นเลย ดอกแคเต็มเลยค่ะเดี๋ยวจะมาเก็บ โอ้โห เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน อันนี้ต้นตะขบ ดู เนี่ยค่ะอยู่รอบขอบบ้านเนี่ยค่ะดอกแคเห็นไหมคะ นี่ค่ะออกดอกเต็มเลยค่ะนี่ โอ้โหสวยจัง
โอ้โห ทำ
ใช่ค่ะ เด็ดเลยเด็ดเลยค่ะเด็ดเลย เด็ดเลยเด็ดเลยชับชับชับ <laughs> ปุ๊บนั่นแหละ จ้าเอ
จ้าเอ
โอเคค่ะ อุ้ยดูสิคะ เนี่ยค่ะรอบขอบบ้านเรานี่แหละหลักฐาน อยู่ตรงนี้แล้วค่ะนี่ โอ้โหนี่ค่ะ เต็มเลยค่ะเดี๋ยวต้องเก็บแล้ว อืมเยอะมากค่ะ อันนี้ผักบุ้งจีนค่ะ เราปลูกแล้วเราก็ตัดเอามาทานแล้วเขาก็แตกแขนงใหม่มาเรื่อยๆก็แค่นี้แหละได้ทานอยู่ค่ะ อ่าฮะ โอเค โอเคค่ะหมดน้ำมูบายบาย สวัสดีครับขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ ที่ติดตามชมค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ชาวสวน เกษตรผสมผสานนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ